สวัสดีนะคะ ชาวราศีธนูเนาะคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกันยานะคะ 2567 เนาะซึ่งชาวราศีธนูในที่นี้ของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 23 พฤศจิกายนนะถึง 21 ธันวานะคะนะถ้าเกิดว่าคุณลัคนาราศีตามศาสตร์หลักตะวันตกก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ มาดูการเรื่องเด่นนะของชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนกันยานี้นะว่ามีเรื่องอะไรบ้างเนาะที่เด่นๆที่ไพ่อยากจะออกมาบอกนะคะ ให้กับคุณได้รู้เนาะจริงๆไพ่บอกว่ามีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับความรักนะสำหรับคนโสดนะคะ ซึ่งเป็นรักที่แบบเขาเรียกว่าผูกพันกันมานะคะ ในระดับจิตวิญญาณนะคะ ตรงนี้เนาะ นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ถ้าเกิดคุณกำลังมองหางานใหม่นะคะคุณจะได้เจอกับงานใหม่นะคะนะตรงนี้มีโอกาสที่คุณจะได้มีการเดินทางไปพักผ่อนเนาะอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดได้นะคะ แล้วก็แอนมองว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาแหละแต่คุณจะมีความเก่งความสามารถในการที่จะสามารถชนะปัญหาอุปสรรคได้หมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็หากใครก็ตามมีคนแบบเข้ามาวิจารณ์คุณนะคะ หรือว่าให้คำแนะนำกับคุณนะไพ่บอกว่าให้คุณน้อมรับนะคะคำวิจารณ์และคำแนะนำนั้นๆเนาะเพื่อแก้ไขตัวเองนะคะ ให้ตัวเองแบบดีขึ้นมากกว่าเดิมนะแล้วก็มีโอกาสที่อาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่เขาคิดไม่ดีกับคุณ หรือว่าพยายามทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังตัวนะคะไพ่คำแนะนำของคุณได้ไพ่สตรีมเนาะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะแล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนดีมากๆ พร้อมทั้งคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความเมตตากรุณานะกับผู้คนรอบข้างนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลนะให้ตัวคุณเองสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้นะคะ จริงๆไพ่คำแนะนำบอกให้เดือนนี้คุณออกกำลังกายเนาะ อาจจะดูแลตัวเองนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาเข้ามาก็ให้อดทนนะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณแบบสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทั้งหลายที่จะเข้ามาในเดือนนี้ได้หมดเลยนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เราไปดูกันเนาะสำหรับความรักคนโสดนะชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนกันยานี้นะว่าความรักคนโสดจะเป็นยังไงนะคะขอไพ่นางฟ้านะคะ ให้กับความรักคนโสดนะของชาวราศีธนูนะคะหนึ่งใบเนาะว่าไพ่มีอะไรจะบอกเนาะไพ่ขึ้น separation นะคะ มาบอกอะไรเนาะ โสดถึงก็มา separation เลยนะคะ มาดูกันว่าไพ่ separation นะคะ ออกมาบอกอะไรนะกับ ชาวราศีธนูนะคะ มาดูกัน เดท โอเค ชาวราศีธนูนะคะ ในอดีตคุณอาจจะดีลกับคนชาวราศีพิจิกหรือราศีตุลก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะ คือบางคนอาจจะมีการจบมีการเลิกนะคะ หรือมีการตัดสินใจยุติความสัมพันธ์นะคะ กับคนรักของคุณกับคู่รักของคุณมาในอดีตเนาะแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เดือนนี้เองอะ่ะเป็นเดือนที่คุณมีการห่างนะคะ กับคนเก่าๆของคุณนะคะ แต่มันเป็นพลังงานที่ตัวคุณเองมีการไปตามส่องนะคะ ติดตามชีวิตของคนเก่าๆเนาะของคุณนะที่ห่างไปแล้วนะคะ ทางสื่อโซเชียลมีเดียเนาะตรงนี้นะคะว่าแบบเขาเป็นยังไงนะคะเขาแบบยังไง ซึ่งคุณจะได้ไปรับรู้นะว่าตัวคนแฟนเก่าของคุณหรือคนเก่าๆที่คุณแบบ จบเลิกมาเหมือนเขาอาจจะมีแฟนไปแล้ว มีคนคุยไปแล้ว หรือว่าเป็นลักษณะที่เขามีการไปคบกับคนอื่นแล้วนะคะ ซึ่งมันจะทำให้คุณแบบรู้สึกเสียใจรู้สึกอึดอัดมากๆนะคะ ตรงนี้เนาะแต่ว่าตัวคุณเองก็จะทำใจนะคะ แล้วก็อาจจะเอาตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของงานในเรื่องของชีวิตของตัวเองจริง ๆ คุณมีเสน่ห์นะแล้วก็มีโอกาสที่มีคนเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะแต่มันเป็นสภาวะที่ตัวคุณเองยังไม่พร้อมในการที่จะมีใครนะคะ คุณอยากอยู่กับตัวเองนะคะ ตรงนี้แบบอยากฮีลลิ่งตัวเอง อยากเยียวยาจิตใจตัวเองบางคนอ่ะชาวราศีธนู ถ้าเกิดคุณเป็นม่ายนะคะก็มีโอกาสที่คุณแบบอาจจะอยู่ลูกอยู่กับคุณ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะพาลูกคุณนะคะ ไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปแบบเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเงี้ยในเดือนนี้นะคะนะเพื่อที่จะทำใจเนาะกับความสัมพันธ์นะคะ หรือกับสิ่งที่คุณได้ไปรับรู้เกี่ยวกับคู่รักของคุณนะคะ ในอดีตเนาะที่แบบคุณกับเขามีการจบกันไปที่คุณแบบอาจจะตามไปส่องดูหรืออะไรก็ตามตรงนี้นะคะที่ขึ้นมานะสำหรับ ชาวราศีธนูนะ คนโสดนะคะ ส่วนคนที่โสดสนิทเลยจริงๆแอนมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยากอยู่กับตัวเองนะคะ อาจจะอยากโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของเงินอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเลยนะคะ ตรงนี้เนาะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวนะคะ อยากใช้ชีวิตคนเดียวนะ ไม่ได้อยากที่จะทำอะไรมากขนาดนั้น คืออาจจะจริงจังกับเรื่องงาน คนในครอบครัว คนในบ้าน คุณแม่คุณพ่ออะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ แล้วก็คุณแบบเหมือนกำลังอยู่ในช่วงที่สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง มันก็เลยทำให้คุณอยู่ในสภาวะของความห่างจากเรื่องของความรักได้ด้วยเช่นกันนะสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีธนูนะ เราไปต่อการสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีธนูนะ ว่าความรักของคุณนะคะใน เดือนกันยานะ จะเป็นยังไงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ได้ไพ่ Heart to Heart Conversation เนาะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับชาวราศีธนูเนาะความรักของคุณนะคะ ในเดือนกันยานี้ เป็นยังไงเนาะไปดูกันไพ่ขึ้น3ดาบ ไพ่ขึ้น The Sun โอเค คือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ จริงๆ คุณอาจจะดิวกับชาว ธาตุไฟนะ หรือราศีสิงห์ได้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่แบบ อาจจะ เขาเรียกว่ายังไงอะดูสดใสเข้าคนง่ายอะไรประมาณนี้นะคะนะที่คุณแบบอาจจะดิวด้วยนะ ซึ่งคือความมีเสน่ห์ของเขาอ่ะ มันทำให้คุณกับเขามีปัญหากันนะคะ ตรงนี้คืออันนี้เป็นแค่แบบไม่ชัดเจนนะ คือเขามีเสน่ห์เขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนคือเขาเจ้าชู้เลย คือมีแบบตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณอะเสียใจนะ มันค่อนข้าง hurt นะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ คือทะเลาะกันนะคะเกี่ยวกับบุคคลอื่นที่เข้ามานั่นแหละ คุณอึดอัดมากกับสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่นะคะ จริงๆแอนมองว่าก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี้ยคือคุณจะมีการพูดหรือมีการเคลียร์กันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะว่าแบบพอละคือความสัมพันธ์นี้คือน่าจะมีการคุยแหละ มีการเคลียร์กันเกิดขึ้นจริง ๆนะคะ ว่าคุณเสียใจเนาะกับเหตุการณ์พวกนี้นะคะที่เกิดขึ้นนะกับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาแล้วก็เป็นอะไรที่ตัวคุณเองจะค่อนข้างเคลียร์ชัดว่าคุณไม่ได้อยากไปต่อกับคนคนนี้นะคะ มันเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่าแบบมัน toxic คุณแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วคนคนนี้เขาไม่ได้เคยที่จะแบบ คิดจะพัฒนาจริงจังกับคุณเลย บางคนแบบเขาอาจจะมีนิสัยเด็ก หรือว่ายังมีความเป็นเด็กอยู่ด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองเลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ โดยการที่คุณจะพูดบอกกับเขาตรงๆ บางคนถ้าไม่เจอกันก็เป็นลักษณะที่อาจจะมีการส่งข้อความนะคะ บอกเขาตรงๆว่าแบบพอแล้วนะ คือคุณขอไปเริ่มต้นใหม่หรือไปหาโอกาสใหม่ข้างหน้าดีกว่า แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะ move on ออกจากคนคนนี้นะคะ ในเดือนนี้นะสำหรับคน ราศีธนูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะhurt อยู่นะ hurt อยู่แต่ว่าก็เลือกที่จะตัดจบแต่ก็มีการเคลียร์กันนั่นแหละนะว่าสาเหตุเพราะอะไรทำไมคุณถึงไม่ไปต่อกับเขานะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมาซึ่งตัวเขาเองอ่ะจริงๆแอนมองว่าก็มีโอกาสที่เขาก็จะเคารพการตัดสินใจของคุณเพราะเขาก็รู้ว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะให้สถานะที่จริงจังกับคุณได้เขายังรู้สึกว่ายังอยากใช้ชีวิตอิสระแบบนี้อยู่นะคะ ประมาณนี้นะ โอเค เราไปต่อกันสำหรับคนมีคู่นะคะ ชาวราศีธนูนะ ว่าความรักของคุณนะสำหรับคนมีคู่นะคะ ในเดือนกันยาจะเป็นยังไง Reject Factor บางคนอาจจะดิวกับคนที่เป็น ต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นคนที่มีแบบ ศาสนาต่างกันความเชื่อต่างกันอะไรประมาณนี้ได้เนาะมาดูกันว่า ชาวราศีธนูนะคะ คนมีคู่นะ ความรักของคุณ กับคู่ในเดือนกันยาจะเป็นยังไงไปดูกัน ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะนะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันแบบจริงจังเลยนะบางคนอาจจะแต่งงานแล้วก็ แบบ คบกันแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีระยะห่างนะคะในความสัมพันธ์เนาะคือคุณกับเขาอะบางคนคือคุณดีลกับคนต่างชาติต่างภาษาจริงๆคืออาจจะอยู่กันคนละที่อะไรประมาณนี้แบบมีระยะห่างเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ไพ่ขึ้น3ดาบแต่ว่าจริงๆคุณเป็นคู่กันแต่ว่าด้วยความที่พอมันอยู่ห่างกันน่ะมันเป็นลักษณะที่มีความกังวลมีความคิดเยอะคิดมากว่าคนรักของเราหรือคู่ของเราที่ห่างกันเนี่ย คือเขาจะมีคนอื่นไหมนะคะแล้วก็มีการรอคอยเนาะในการที่จะแบบให้กลับมาอยู่เสมอนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบคิดถึงอ่ะคืออยากให้กลับมาอยากเจอกันนะคะตรงนี้ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยคือมันมีปัญหาในเรื่องเนี้ยอยู่ตลอดคือมันมีความขึ้นขึ้นลงลงในเรื่องของอารมณ์เพราะว่ามีความกลัวนะคะซึ่งจริงๆแอนมองว่าในเดือนนี้นะมีโอกาสนะคะที่คนรักของคุณหรือคู่ของคุณเนาะจะมีการเดินทางกลับมานะคะถ้าเกิดว่าอยู่กันคนละประเทศนะหรืออยู่กันคนละจังหวัดก็ตามเนาะมันจะมีการเดินทางกลับมานะคะเพื่อเคลียร์ปัญหาเนาะในความสัมพันธ์นะคะว่า ยังไงดีนะคะในความสัมพันธ์นี้ปัญหามันคืออะไรทำไมความสัมพันธ์นี้มันถึงไม่เสถียรสักทีทั้งที่อาจจะแบบคบกันมานานหรือว่าแต่งงานกันแล้วด้วยซ้ำนะคะในบางคนเนาะอาจจะมีการเคลียร์แหละความคิดเยอะคิดมากของอีกฝ่ายนะคะแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าจริง
อันนี้มันยังดีอยู่มันยัง
ให้ความมั่นใจว่าจริงๆความสัมพันธ์นี้มันยังดีอยู่นะคะซึ่งเปิดดูความรู้สึกของเขาที่จะมีกับคุณในเดือนนี้จริงๆตัวเขาเองรักคุณนะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะไม่ได้แสดงออกมากขนาดนั้นแต่ว่าบอกเลยว่า ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่าไม่ได้เจอกันคือเขาก็คิดถึงคุณตลอดนะแล้วก็ยังมีคุณอยู่ตลอดนะคะส่วนตัวคุณเองในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างกังวลกลัวนะคะว่า เขาอาจจะแบบเลิกกับคุณแล้วไปมีคนใหม่หรือเปล่าประมาณนี้เนาะซึ่งจริงๆแอนมองว่าเดือนนี้มีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะได้เคลียร์กันแหละนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันเคลียร์ปัญหานะคะนะแล้วก็ความกังวลของคุณน่ะแอนมองว่าเขาเองจะทำให้มันกระจ่างนะคะว่าการที่คุณคิดเยอะคิดมากมากเกินไปเนี่ยคือมันไม่มีอะไรเขายังมั่นคงกับคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะตรงนี้เนาะแล้วมันก็จะทำให้ความที่แบบคุณกังวลไปเองอะ่ะมันหมดไปได้นะในเดือนนี้นะคะสำหรับชาว ราศีธนูนะคนมีคู่นะคะนะก็จะประมาณนี้เนาะโอเคก็จบไปแล้วขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย